สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลโทธีรยุทธจินหิรันรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะได้เดินทางมาปฏิบัติราชการเพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการดำเนินงานตามแผนงานโครงการและจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการให้กับสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้จัดทำเอกสารโครงการงานของสำนักงานพัฒนาภาคสี่และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่งถึงสี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวน เก้าสิบ นายได้มีการทบทวนความรู้ความเข้าใจในกฎระเบียบข้อบังคับในการปฏิบัติให้ครบถ้วนถูกต้องและเป็นไปในแนวทางเดียวกันโดยมีพลตรีสราวุธจันทร์พุ่มผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่งถึงสี่หก ให้การต้อนรับและเข้าร่วมรับฟังคำชี้แจงณสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ